อี พี สอง ชมผลไม้รอบสวนครับ ต้นแรกฝรั่งครับ ต่อไปมะกอกครับ ต้นต่อไปชะอมครับ
เนี่ยแม่ไม่ได้มาเดิน
ต้นต่อไปนะครับ คือมะขามเทศ ออกฝักแล้ว ออกดอกเต็มต้นเลย ต่อไปนะครับเอ่ออันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นต้นอะไร เพราะว่ามันเหมือนต้นมะยงชิดไม่ก็ต้นมะปราง ใครรู้ก็บอกให้ผมด้วยนะครับ ต่อไปต้นต่อไปนะครับ หน่อยนาต้นต่อไปนะครับ คือทุเรียน ชมพู่มะเมียว ชมพู่เพชรครับ ต่อไปนะครับ พุทรา <laughs> ต้นเล็กไปหน่อย ต่อไปนะครับ ต้นดอกเข็มสีขาว ใครรู้ชื่อต้นนี้เอ่อบอกผมด้วยนะครับ ผมไม่รู้ชื่อ <laughs> ว่าต้นนี้เรียกว่าอะไร แต่ผมเรียกว่าดอกเข็มสีขาว นี่ต้นต่อไปนะครับ ลำไย <laughs> ใช่ต้นมะขามเทศไหมคะเนี่ย มันเกิดอยู่ตรงสะพานตรงนี้ พอดีเลยฮะน่ารัก น่ารักอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ต่อไปมะนาวครับ ต่อไปนะครับ มังคุด อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมถ่ายไปยัง แต่ผมคิดว่ายัง <laughs> ต่อไปนะครับ ลิ้นจี่ ตัวน้อย ต้นน้อยอันนี้เราจะมาพาชม เอ่อสุล่องกล้วยน้ำว้านะครับ ถ้าคนอื่นก็จะไม่แปลกใจแล้วก็ไม่ค่อยอะไรสักเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้ก็สำหรับพ่อและผมก็ถือว่าดีใจละสำหรับแค่นี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วก็ขอจบด้วย เจ้าเอ่อน้ำว้าเขื่อนี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย